สวัสดีครับ เช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมอยู่ที่ด้านหน้าของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยตอนเช้าก็จะมีการใส่บาตร เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชา ในโอกาสที่ครบ ห้า ปี มรณกาลของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เดี๋ยวพวกเราก็จะมาใส่บาตรกันที่นี่ครับ ที่บริเวณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งนำเมล็ดเนี่ยนะครับ มาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย มาปลูกไว้ที่นี่ แล้วก็จะใส่บาตรกันที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทะเลตอนนี้กำลังสวยนะครับ ทะเลตอนเช้า หกโมงกว่าๆนะฮะ จะเรียกว่าเป็นอรุณทอแสงก็ได้นะครับ แสงค่อนข้างจะจะเยอะละ นี่ <laughs> ถ้าเกิดว่ามี ชายหาดเยอะๆเนี่ยเราก็จะไปเดินจงกรมกันที่ริมหาดนะครับ ซึ่งด้านขวามือของผมก็เป็นที่ตั้งของสถาบันพลังจิตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่า วันนี้พวกเรามาเตรียมใส่บาตรในช่วงเช้านะครับ เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แล้วเราก็ได้ทั้งนั่งสมาธิฟังธรรม เดินจงกรมสวดลักขีนะครับ ในโอกาสครบ ห้า ปีมรณกาลของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตรกันครับ ผมอยู่กับนักศึกษาครูสมาธิอีกคนหนึ่งนะครับ คุณเรือนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรือนรุ่นอะไรนะ
รุ่น สี่สิบแปด ค่ะ
สี่สิบแปด ตอนนี้รุ่น ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
แล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากไปเรียนแล้วเนี่ยได้ทำสมาธิต่อเนื่องไหม
ทำค่ะ
เหรอ
ตื่นเช้าก่อนนอน
ทำ เหรอ โอ้ สาธุ สาธุ ทำมาละเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ แล้วแต่ <chuckles> บางทีก็
<laughs>
สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ แล้วแต่ สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าได้ทำตลอดก็ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ยัง ยังไม่ทิ้งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแม่มาด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศของนักศึกษาครูสมาธิที่เรา เอ่อ มาร่วมใน โอกาสที่ ห้า ปีครบรอบวันมรณกาลของหลวงพ่อนะครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่นำเมล็ดมาจากประเทศอินเดีย นะฮะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ต้นแรกทีเดียว เพราะว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อินเดียต้นที่เราเห็นเนี่ยเป็นต้นที่สามหรือต้นที่สี่แล้วนะครับ ต้นที่ แรกๆก็ผุพังไปตามกาลเวลา แล้วพอมาหลังๆเนี่ยก็ได้รับการ ปลูกขึ้นมาใหม่นะครับ ถูกทำลายบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นวันครบรอบ เก้า ปีของสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่าหัวหิน ในวันนั้นก็มีท่านพระครู ธรรมานุจารี ท่านประธานที่ปรึกษาสถาบันพลังจิตตานุภาพ สิบแปด วัดเขาเต่า เจ้าอาวาสวัด เขาเต่าแห่งนี้นะครับ ท่านมาเป็นประธานในพิธีปลูกให้ นักศึกษาก็มากันเยอะนะครับวันนั้น ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นสิริมงคล ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับ แต่ก็เป็นต้นไม้ที่ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ปัจจุบันมาตรัสรู้ ความจริงแล้วต้นไม้ต่างๆที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นี่จะไม่เหมือนกันนะครับ บางองค์ก็ไปตรัสรู้ใต้ต้นหว้าบ้างใต้ต้นแล้วแต่นะฮะ สำหรับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นนี้ฮะ ต้นโพ แล้วเป็นต้นไม้ที่ชาวพุทธเรา เคารพศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าไปที่ประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับก็ถือว่าต้นโพตรัสรู้ต้นนั้นน่ะ เขานำมาจากอินเดียสมัยก่อน อายุ สองพัน กว่าปี ตอนนั้นอายุยาวมาก ยืนยาวมาก สมัยประมาณพศสอง สองร้อยกว่าๆในช่วงพระเจ้าอโศกมหาราชทรงครองราชย์แล้วก็ ทรง ทำสังคายนาครั้งที่สามครับ แล้วก็ พระองค์ก็มี พระราชบุตรนะครับกับพระราชบุตรีไปบวชเป็นพระ แล้วก็ องค์ผู้หญิงก็บวชเป็นภิกษุณี ก็ไปเผยแผ่ศาสนาที่ประเทศศรีลังกา ก็นำเอากิ่งโพเนี่ยนะฮะจากประเทศอินเดียที่พุทธคยาเนี่ยนำไป ปลูกที่ประเทศศรีลังกาด้วย แล้วก็อยู่ยืนยาวมา สองพัน กว่าปีจนทุกวันนี้ คนพุทธทั่วโลกนะฮะ ไปศรีลังกาเนี่ยไปที่โคลัมโบก็จะไปที่ ไปบูชาต้นโพ เขาจะถือว่าเป็นที่เคารพสักการะมากเลยทีเดียว
ต้นโพร้อยปี มีสาขาทั่วไทย แผ่ก้านกิ่งใบ ไปถึงแคนาดา สู่ออสเตรเลียและอเมริกา
จากนี้ไป
สร้างโลกโสภา
พวกเราใส่บาตรเสร็จก็จะได้รับพรนะครับหลังจากที่ได้มาพร้อมเพรียงกัน
น่าอั ศจรรย์ใจ
วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่าน ครูบาโอนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาเต่า ท่านจะมาทำหน้าที่แทนท่านพระครูธรรมานุจารี เจ้าอาวาสวัดเขาเต่า
เย็นใช่ไหม
ลาศีลสี่โมงพอดีปฏิบัติตามถ่ายทอดสดใช่ไหมคะตอนสี่โมงเย็นมีการดับเทียนชัยแล้วก็ที่ วัดศรีอะค่ะ ลาศีล
แล้วจะลาศีลที่ไหน
เราก็จะลาศีลพร้อมกับถ่ายทอดสดเลย
อ๋อถ่ายทอดสดโอเค
สะดวก
อ่ะก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน กับอ่าผดลกับอ่า อาจารย์ทั้งหลาย แล้วก็ผู้ เรียนทุกท่านอ่าที่ได้มาปฏิบัติธรรม ถวายครูบาอาจารย์ ถวายหลวงพ่อวิริยัง อ่ะต่อไปก็รับพรนะ ยะถาวาริวหายะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัมมาโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโดบรโดทีโลวันนโดปฏิภาณโด โสอัคสดาธเมธาวิสุขังโสอติกัสติอายุงตตวาบาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโดวัตุสัมบมังกลังราคันตุสัม สัมบบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต สัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ครับ
งานหลวงพ่อ
งานหลวงพ่อพระครูธรรมา
อ๋อ มียังไงบ้างครับ
ก็นิมนต์พระ หลวงพ่อนี่ให้นิมนต์พระเก้าสิบรูป
นิมนต์พระเก้าสิบรูป
ถวาย ผ้าไตรจีวรแล้วก็ สวดพุทธมนต์
อ๋อครับ
ก็ มีกิจกรรมไม่เยอะหรอกแต่ว่านิมนต์พระเยอะ
อ๋อครับ
ก็มาช่วยดูแลช่วย
ได้ครับ
ทำโรงทานอะไรหน่อยก็ได้
ครับ
เพื่อจะได้ต้อนรับ ต้อนรับพระต้อนรับญาติโยมอะไรแบบนี้ใช่
ครับ เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม
อืมเหมือนเดิม
ครับ
ก็กิจกรรมก็นิมนต์พระเถระ มหาเถระอะไรเนี่ยสิบรูป
อ๋อ
ที่สวดมนต์บนอาสนะนะ
ครับครับ
แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนยังไงเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเพิ่มหรือยังไง
ครับ
เห็นว่าหลวงพ่อให้นิมนต์วัดอะไรนะวัดธรรม
วัดธรรมวัดศรี
วัดศรีมาด้วยเดี๋ยว
อ๋อวัดธรรมวัดศรีด้วย
วัด
ป่าร้อยปีโอ้ดี
เดี๋ยวดู